สวยดีว่ะ
นั่นเป็นกริดโบราณแห่งเมืองมรกตเมื่อห้าร้อยปีก่อนครับ อ๋อ ผมเป็นเจ้าของร้านนี่ครับ สนใจชิ้นไหนสอบถามได้นะครับ ผมจะให้ราคาพิเศษ
ผมสนใจกริดเล่มนี้
ผมขายไม่ได้ครับ มันเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของผม ดูเล่มอื่นไหมครับ
แต่ผมสนใจกริดเล่มนี้ครับ ราคาเท่าไหร่เนี่ยว่ามาได้เลยนะครับ
ผมไม่ขายครับ
คุณบอกราคามาได้เลย ผมยอมจ่าย
ก็เขาบอกว่าไม่ขายไง
ได้หมดเลยนะครับ เสนอมาได้เลย
ผมไม่ขายครับ ขอโทษด้วยนะครับ
นี่คุณ
มานี่เลย มา
พี่สุธีทำไมพี่ไม่ขายเขาไปล่ะ
มานี่
อะไรของแกวะเมธฉันยังซื้อของไม่เสร็จเลยแกจะลากฉันออกมาทำไม
ก็แกพูดไม่รู้เรื่องไงวะ ก็เขาบอกอยู่ว่าไม่ขายไม่ขายแกจะเซาซีทำไม ฉันว่าแกกลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวฉันเลือกของต่อเอง
ไปเร็ว
โทรหาพี่รัฐเขาหน่อย
ครับคุณแม่
ฮัลโหลลูก รัฐอยู่ไหนอะ แม่มีอะไรอยากจะให้ดูหน่อย
อะไรเหรอครับ
ตอนนี้แม่อยู่ที่สมาคมแล้วคืนนี้เนี่ยแม่จ้างลิเกมาให้สมาชิกในสมาคมเขาดูกัน อ้ำอ้ำอุ้มอุ้มพีพีก็อยู่เนี่ยอ้าว เออไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เออเด็กพวกเนี้ย ไปซนที่ไหนก็ไม่รู้เออรัฐรีบตามมาแล้วกันนะลูกนะแค่นี้นะ ครับครับ เออแป๊บเดียวเอง ไปไหนแล้วเนี่ย
โหยวิ่งไม่รอกันเลย
นี่อะไรเหรอคะพี่พี
อ๋ออันนี้คือโรงลิเกที่จะมาเล่นให้เราดูคืนนี้ไง
แล้วไหนอ่ะคนแสดง
น่าจะแต่งตัวอยู่หลังเวทีมั้ง
งั้นเราไปดูกันไหมไปดิ
เอามามุมมุมเดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะคุณหญิงพัชรี
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยพลาดงานแบบนี้นะคะปกติไปแต่งานกาล่าดินเนอร์ค่ะนี่ถ้าไม่ใช่คุณหญิงเชิญนะคะไม่มาแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณหญิง
ค่ะ
งั้นเชิญตามสบายเลยนะคะ
ค่ะแล้วพบกันนะคะ
เจอกันค่ะ
โอ้โหไอ้สามหนอมึงรอกันพอหรือยังปะโธมึงจะช้าอะไรขนาดนี้เนี่ยคุณหญิงพัชรีเข้ามาแล้วนะเว้ยเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก
แหมพ่อจะตื่นเต้นอะไรไปพ่อ ช้ายังไงคนเขาก็รอดูโดยเฉพาะฉันเนี่ยนะคืนนี้นะแค่ล้ำออกไปเนี่ยนะ คอซ้นอีกแน่
เออ
พ่อไอ้นี่ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวพ่อดูของผม สามคันรถบัสเต็มๆเขาส่งพนักงานแล้วเขาก็ไป
ๆมาดูเองเหรอ ปากดีนะเร็วๆเข้า
โอ๊ยคนอย่างพวกพี่อะนะจะได้พวงมาลัยเงินสด
ทำไม ถึงพวกฉันจะเป็นตัวโกงเนี่ยนะฉันก็มีแม่ยกเป็นของตัวเองนะเว้ย จริงไหมวะ
ถูก
เออให้มันได้จริงๆเถอะจะได้เลิกยืมเงินคนอื่นเขาสักที
แหมทวงอีกทวงบ่อยไม่คืนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนอีกอะ
เล็บมันฉีกอะพ่อไปทำเล็บแป๊บหนึ่งแล้วกัน
เรื่องเยอะจริงๆรีบไปแล้วรีบมา
แป๊บเดียวนะพ่อ
ไอ้สามหน่อนี่กันเร็วๆ
ครับ
พ่อ
โอ๊ยหลีกสิ
อ้าว หนู มาเกะกะอะไรตรงนี้เนี่ยไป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 
โอ้ยน้องน้องน้องจะเป็น เอฟ ซี นะหรือว่าจะเป็นติ่งใครก็ตามนี่หลังเวทีลิเก ออกไปครับผมที่นี่ยังไม่ให้รับน้องๆเข้ามาในนี้ครับออกไปก่อนครับผม
นะไล่แล้วยังไม่ไปอีกไปรอกันข้างนอกน้อง
เออ
ที่จะแต่งตัวกัน
อ๋อ ไปไล่อีเด็กสองคนนี้หน่อยดิ
เออ
อะไรกันอีกวะ มีอะไร
ยืนงงอยู่นั่นน่ะเนี่ย
หนูมาหาใครลูก อ้าว นี่ ถ้าไม่มีอะไรออกไปดูข้างนอกหน้าเวทีเลยลูกไปเดินเกะกะเขาไปไป
ขอขอโทษนะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะพอดีว่า น้องหนูเขาอยากมาดูหลังเวทีนะคะ
บอกเขาเลยว่าหลังเวทีไม่มีอะไรให้ดูลูกไปรอดูหน้าเวทีเลยไปเลยไปพากันไป โอ้
อยู่นี่เองหาซะทั่วเลย
คุณหญิงพัชรีสวัสดีครับ
ถอยถอยเถอะน้องอย่าไปเกะกะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหญิงขอประทานอภัยนะครับช้านิดนึงนะฮะกำลังเร่งให้อยู่ครับ
เออร้อนไหมครับเดี๋ยวหาที่นั่งหาพัดลมให้ครับ
น้ำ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 
ไม่เป็นไรหรอกมาตามหาหลานสาวกับลูกสาว
อ๋อ
เอาแล้วเจอยังไงครับ
อ้าวนี่ไงนี่ลูกสาวแล้วก็นั่นหลานสาวสองคน
อ๋อ
นี่ลูกสาว
นี่หลานสาว
น่ารักน่าชัง แหมน่าให้ลองชุดลิเก
ชาเลย
ดอกไม้นี่ งามจริง นี่อะไรหรอ หายไปไหนแล้ว
ท่านรามเทพ องค์หญิงอยู่หรือไม่
เจ้ามีธุระอันใดหรือ พานุพาม
องค์เหนือหัวให้มาตามเสด็จองค์หญิงไปเข้าเฝ้าเจ้าชายตื่นสาง
เดี๋ยวข้าไปตามให้
ท่านรามเทพ ข้ารู้ว่าท่านต้องฝืนใจมากเพียงใด
สำหรับข้าแล้ว ชาติบ้านเมือง ย่อมสำคัญกว่าสิ่งไหน เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก พานุพาม
พร้อมกันหรือยัง เราอยากเข้าเฝ้าเจ้าชายตื่นสางเต็มทีแล้ว พาเราไปที พานุพาม
พะยะค่ะ
<laughs> เรายินดีมากที่เจ้าชายทรงมาเยือนด้วยพระองค์เอง
กระหม่อมประสงค์จะมาเยือนวังมรกตอยู่หลายเพลาแล้วกระหม่อมแต่ไม่สบโอกาสเสียที ครานี้นับเป็นโอกาสดีที่กระหม่อมจะได้รับเสด็จองค์หญิงกรรณิกาเกสรผู้เลอโฉม พร้อมกับนำของกำนันมาถวายกระหม่อมหวังว่าองค์หญิงคงจะพอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ เจ้าชายตื่นสาง
องค์หญิงกันนิกาเกสร ทรงสิริโฉมงดงามสมคำร่ำลือเสียจริง
พระองค์เยินยอหม่อมฉันเกินไปแล้วเพคะ หม่อมฉันเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองเพคะ
หาใช่เช่นนั้นไม่กระหม่อม องค์หญิงทรงสิริโฉมงดงามดุจดังเทพธิดาลงมาจุติยังโลกนี้ กระหม่อมคงหมดปัญญาจะหาคำมาเปรียบเปรยได้
หากพระองค์ทรงยืนยันเยี่ยงนั้น หม่อมฉันก็คงหมดคำแก้ตัวแล้วเพคะ
<laughs> เห็นเจ้าสองคนพูดจาถูกอัธยาศัยกันดีเราก็เบาใจ อีกหน่อยแคว้นมรกตกับแคว้นผู้กามนคร ก็คงจะเป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้น
กระหม่อมก็คิดเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ
ให้เราอภิเษกสมรสกับเจ้าชายตื่นสาง เราขอตายดีกว่า
เมื่อเพลานั้นหม่อมฉันเห็นองค์หญิงทรงทำเหมือนตั้งพระทัยเจ้าชายตื่นสางนี่เพคะ
เราทำเพราะเห็นแก่เสด็จพ่อต่างหาก
อย่างไร องค์หญิงก็ต้องทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าชายตื่นสางอยู่ดี ทรงทำใจเถิดเพคะ
หากเลือกเกิดได้ เราอยากเกิดเป็นเพียงสามัญชน จะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องเยี่ยงนี้ เจ้าสองคนออกไปก่อน เราอยากเข้าบรรทม
เพคะ
เจ้าดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย กับการที่เราต้องไปรักกับคนอื่น เรา เจ้าหญิงกนิกาเกสร พระราชธิดาของเจ้าอ้ายคำตันแห่งเมืองมรกต เจ้าทั้งสองเป็นใคร
แปลกยิ่งนัก เหตุใด เราจึงมาอยู่ที่นี่ได้
แบกความคิดถึงผ่านดวงจันทราใน